กะทิก่อนนะคะ ทุกคนเราจะไม่ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ เดี๋ยว
เนื้อเดียวกันแล้วนะคะ
ข้าวมันจะไปอมน้ำตาลค่ะ
เราก็จะใส่น้ำตาลค่ะทุกคนจ้ะ
เดี๋ยวมันไม่สุกนะคะเราก็ใส่เกลือนะคะ ทุกคนจะเคี่ยวให้ได้ที่เราถึงลงน้ำตาล
ใส่น้ำตาล ได้นะคะ ใส่กล้วยลงไปเนาะแล้วก็เพิ่มข้าวนิดหน่อยค่ะ ให้มันจับอยู่เนาะใส่ข้าวนิดหน่อย ถ้าเราอยากใส่ต้มถั่วดำก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเคี่ยวค่ะ มาเคี่ยวข้าวเหนียวเรานะคะ
แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะมาผัดข้าวใส่
แล้วก็พับลงมาค่ะทุกคน มันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมที่สวยงามอย่างนี้เลยค่ะ จริงๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะ หันมุมด้านนี้มาค่ะทำเหมือนเดิมต้นการห่อนะคะ เราก็จะ เอา ถั่วดำโรยก่อนค่ะนะคะเนาะถั่วดำโรยก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ ทุกคนจะ ทำทานได้เลยนะคะ แต่ส้มจะทำไปวัดค่ะ ทุกคนจะทำไปใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ ทุกคน แต่ส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบกินข้าวผัดด้วยจืดนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนจ๋าบ๊ายบายค่ะ ข้าวผัดนะคะข้าวผัดเนาะ เราก็จะใส่กล้วยค่ะนะคะเนาะใส่กล้วยเข้าลงไปเดี๋ยวนะคะกดตัวนี้ก่อน ได้นะคะ ใส่กล้วยลงไปเนาะแล้วก็เพิ่มข้าวนิดหน่อยค่ะ ให้มันจับอยู่เนาะใส่ข้าวนิดหน่อย ถ้าเราอยากจะไม่สุกง่ายค่ะ ทุกคนจะเราก็ผัดใส่กะทิก่อนนะคะเคี่ยวเป็นให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน พอเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จพอได้ที่แล้วเราถึงเติมน้ำตาล เราถึงเติมน้ำตาลนะคะ แต่เกลือเราใส่ไปพร้อมกะทิแล้วนะคะ ทุกคนจะเราก็จะเคี่ยวค่ะเคี่ยวจนเป็นแบบเนืดๆนะคะ ทุกคนพอที่จะห่อข้าวผัดได้ค่ะ ถ้าเรามาถึงขั้นตอนการห่อนะคะ ทุกคนจ๋านี่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ที่เราผัดข้าวต้มผัดค่ะ ทุกคนจ๋าแต่วันนี้อยากกินหวานๆนิดนึงค่ะก็เลยทำเป็นข้าวต้มผัดเดี๋ยว วันไหนที่ว่างๆก็จะทำข้าวต้มมัดแบบบ้านเราค่ะ ทุกคนจ๋าแบบ จุดทุกคนจ๋า ทำทานได้เลยนะคะ แต่ส้มจะทำไปวัดค่ะ ทุกคนจ๋าจะทำไปใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ ทุกคน แต่ส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบกินข้าวผัดด้วยจะไม่สุกง่ายค่ะ ทุกคนจ๋าเราก็ผัดใส่กะทิก่อนนะคะเคี่ยวเป็นให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน พอเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จพอได้ที่แล้วเราถึงเติมน้ำตาล เราถึงเติมนะคะ ทุกคนจ๋าเริ่มจากการแช่ข้าวเหนียวเลยค่ะ แช่ข้าวเหนียวให้นุ่มนะด้านข้างได้เลยนะคะ ก็ กดจะไม่สุกง่ายค่ะ ทุกคนจะเราก็ผัดใส่กะทิก่อนนะคะเคี่ยวเป็นให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน พอเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จพอได้ที่แล้วเราถึงเติมน้ำตาล เราถึงเติมจะไม่สุกง่ายค่ะ ทุกคนจะเราก็ผัดใส่กะทิก่อนนะคะเคี่ยวเป็นให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน พอเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จพอได้ที่แล้วเราถึงเติมน้ำตาล เราถึงเติม แล้วก็พับลงมาค่ะ ทุกคน มันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมที่สวยงามอย่างนี้เลยค่ะ จริงๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะ หันมุมด้านนี้มาค่ะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตบข้าวเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็หักมุมค่ะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็พับตรงนี้มาค่ะ ถ้าเรามาถึงขั้นตอนการห่อนะคะ ทุกคนจ๋านี่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ที่เราผัดทุกคนจ๋า ทำทานได้เลยนะคะ แต่ส้มจะทำไปวัดค่ะ ทุกคนจ๋าจะทำไปใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะ ทุกคน แต่ส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบกินข้าวผัดด้วย ถ้าเรามาถึงขั้นตอนการห่อนะคะ ทุกคนจ๋านี่จะเป็นข้าวเหนียวนะคะ ที่เราผัดให้มันอยู่อย่างนี้นะคะ กดให้เป็นรูปอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็พับใบตองค่ะ นะคะ พับใบตองลงไปค่ะ ทุกคน พับลงไปเรื่อยๆ
เราต้มถั่วดำก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเคี่ยวค่ะ มาเคี่ยวข้าวเหนียวเรานะคะ
แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะมาผัดข้าวใส่
ได้นะคะ ใส่กล้วยลงไปเนาะแล้วก็เพิ่มข้าวนิดหน่อยค่ะ ให้มันจับอยู่เนาะใส่ข้าวนิดหน่อย ถ้าเราอยากใส่ข้าวนิดหน่อยเนาะกดๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะกดๆด้านข้าง ด้านหน้าค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ กดตัวนี้ก่อน
เราต้มถั่วดำก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเคี่ยวค่ะ มาเคี่ยวข้าวเหนียวเรานะคะ
แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะมาผัดข้าวใส่แล้วก็เคี่ยวเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราไม่ต้องให้ข้าวสุกมากนะคะ ทุกคนได้พอประมาณที่สวยงามเลยนะคะ พอที่จะห่อได้นะคะ ทุกคน
สวัสดีนี่ค่ะ เราก็ได้สามเหลี่ยมที่สวยงามนะคะ เป็นข้าวต้มค่ะข้าวต้มผัดค่ะ ทุกคนจ๋าทำได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เราเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ ตบข้าวเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็หักมุมค่ะ กดตรงนี้นะคะ แล้วก็พับตรงนี้มาค่ะ ใส่ถั่วเราก็เติมถั่วได้ค่ะทุกคนนะคะเนาะ ให้มันอยู่ตรงมุมๆ
ค่ะแล้วก็เคี่ยวเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราไม่ต้องให้ข้าวสุกมากนะคะ ทุกคนได้พอประมาณที่สวยงามเลยนะคะ พอที่จะห่อได้นะคะ ทุกคน
สวัสดีด้านข้างได้เลยนะคะ ก็ กดข้าวต้มผัดค่ะทุกคนจ๋าแต่วันนี้อยากกินหวานๆนิดนึงค่ะก็เลยทำเป็นข้าวต้มผัดเดี๋ยววันไหนที่ว่างๆก็จะทำข้าวต้มมัดแบบบ้านเราค่ะทุกคนจ๋าแบบ จุดๆน้ำตาลนะคะ แต่เกลือเราใส่ไปพร้อมกะทิแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าเราก็จะเคี่ยวค่ะเคี่ยวจนเป็นแบบเนืดๆนะคะ ทุกคนพอที่จะห่อข้าวผัดได้ค่ะเดี๋ยวนะคะกดตัวนี้ก่อน ข้าวผัดนะคะข้าวผัดเนาะ เราก็จะใส่กล้วยค่ะนะคะเนาะใส่กล้วยเข้าลงไปข้างนิดหน่อยเนาะกดๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะกดๆด้านข้าง ด้านหน้าค่ะทุกคน นะคะ พับให้มันแน่นค่ะทุกคนจ๋ามันก็จะอยู่ในรูปนี้ค่ะพับให้แน่นนะคะ แล้วเราก็จะไปทำการ
เราต้มถั่วดำก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเคี่ยวค่ะ มาเคี่ยวข้าวเหนียวเรานะคะ
แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะมาผัดข้าวใส่
ต้นการห่อนะคะเราก็จะ เอา ถั่วดำโรยก่อนค่ะนะคะเนาะถั่วดำโรยก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ
ค่ะแล้วก็เคี่ยวเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราไม่ต้องให้ข้าวสุกมากนะคะ ทุกคนได้พอประมาณที่สวยงามเลยนะคะ พอที่จะห่อได้นะคะ ทุกคน
สวัสดีคือนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบายค่ะ ค่ะทุกคนจ๋าโอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดชอบกินข้าวต้มค่ะแต่จะเป็นข้าวต้มไม่เค็มเลยค่ะ ตบข้าวเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็หักมุมค่ะกดตรงนี้นะคะ แล้วก็พับตรงนี้มาค่ะ ต้นการห่อนะคะเราก็จะ เอา ถั่วดำโรยก่อนค่ะนะคะเนาะถั่วดำโรยก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยข้าวเหนียวค่ะข้าวต้มผัดค่ะทุกคนจ๋าแต่วันนี้อยากกินหวานๆนิดนึงค่ะก็เลยทำเป็นข้าวต้มผัดเดี๋ยววันไหนที่ว่างๆก็จะทำข้าวต้มมัดแบบบ้านเราค่ะทุกคนจ๋าแบบ จุดๆนะคะเราก็จะ ทำการพับค่ะ กดตรงนี้ลงไปนะคะ แล้วก็กดกลับมาค่ะ แล้วก็พับลงมาค่ะทุกคน มันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมที่สวยงามอย่างนี้เลยค่ะ จริงๆนะคะทุกคนแล้วก็จะ หันมุมด้านนี้มาค่ะทำเหมือนเดิม
ใส่กะทิก่อนนะคะ ทุกคนเราจะไม่ใส่น้ำตาลก่อนนะคะ เดี๋ยว
เนื้อเดียวกันแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลค่ะทุกคนจ้ะ
ข้าวมันจะไปอมน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวมันไม่สุกนะคะเราก็ใส่เกลือนะคะ ทุกคนจะเคี่ยวให้ได้ที่เราถึงลงน้ำตาล
ใส่กะทิแล้วก็น้ำตาลไว้แล้วก็จะเป็นถั่วดำที่เรา ที่แช่ไว้แล้วก็ต้มค่ะเราจะต้มไม่ให้มันเละมากนะคะทุกคนก็จะมีกล้วยน้ำว้าค่ะทุกคนจ๋าเราจะเริ่ม ข้าวผัดนะคะข้าวผัดเนาะ เราก็จะใส่กล้วยค่ะนะคะเนาะใส่กล้วยเข้าลงไปนี่ค่ะเราก็ได้สามเหลี่ยมที่สวยงามนะคะเป็นข้าวต้มค่ะข้าวต้มผัดค่ะทุกคนจ๋าทำได้เลยนะคะง่ายๆนะคะเราเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ ตบข้าวเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็หักมุมค่ะกดตรงนี้นะคะ แล้วก็พับตรงนี้มาค่ะ แล้วก็พับลงมาค่ะทุกคน มันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมที่สวยงามอย่างนี้เลยค่ะ จริงๆนะคะทุกคนแล้วก็จะ หันมุมด้านนี้มาค่ะทำเหมือนเดิมคนจ๋า ทำทานได้เลยนะคะแต่ส้มจะทำไปวัดค่ะทุกคนจ๋าจะทำไปใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะทุกคนแต่ส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบกินข้าวผัดด้วยข้าวต้มผัดค่ะทุกคนจ๋าแต่วันนี้อยากกินหวานๆนิดนึงค่ะก็เลยทำเป็นข้าวต้มผัดเดี๋ยววันไหนที่ว่างๆก็จะทำข้าวต้มมัดแบบบ้านเราค่ะทุกคนจ๋าแบบ จุดต้นการห่อนะคะเราก็จะ เอา ถั่วดำโรยก่อนค่ะนะคะเนาะถั่วดำโรยก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยข้าวเหนียวค่ะทุกคนจ๋า ทำทานได้เลยนะคะแต่ส้มจะทำไปวัดค่ะทุกคนจ๋าจะทำไปใส่บาตรพรุ่งนี้ค่ะทุกคนแต่ส่วนตัวแล้วก็เป็นคนชอบกินข้าวผัดด้วย
ก็ต้มถั่วดำก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเคี่ยวค่ะ มาเคี่ยวข้าวเหนียวเรานะคะ
แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะเราก็จะมาผัดข้าวใส่
ก็ต้มถั่วดำก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเคี่ยวค่ะ มาเคี่ยวข้าวเหนียวเรานะคะ
แล้วก็ขั้นตอนที่2นะคะเราก็จะมาผัดข้าวใส่
ข้าวต้มผัดค่ะทุกคนจ๋าแต่วันนี้อยากกินหวานๆนิดนึงค่ะก็เลยทำเป็นข้าวต้มผัดเดี๋ยววันไหนที่ว่างๆก็จะทำข้าวต้มมัดแบบบ้านเราค่ะทุกคนจ๋าแบบ